มา ดึกๆ ใครเขานอนกันนะครับ เวลาเนี้ยของโปรดผมเลยนะครับ กับการ พี ซี เอส แล้วก็ลงเซรามิก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตอนนี้ครับมันเป็นเวลาที่หน้าร้านผมจะไร้ฝุ่นมากๆ ผมทำสองอย่างครับ ผมทำร้าน ขายอาหารด้วย คือร้านลาบเลยนะครับ อยู่ด้านหน้าของร้านนี้แหละ แล้วก็ร้านนี้ครับอยู่ข้างในนะครับ ก็แบ่งโซนกันอย่างชัดเจนไม่มีการเปิดปิดประตูเข้าออกนะครับ มันจึงเป็นเวลาที่ผมเหมาะกับการที่จะทำงานตอนนี้แหละนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ติดกับคุณชายหมูกรอบนะครับ ร้านของพี่อาร์ตพสุนะ อ่า โอเค ครับผม มา ตอนนี้ครับ เราได้ทำเร็วกว่าเดิม เพราะไม่ถึง สี่สิบห้า วันแล้ว มาเฉย มาเฉย แล้วจะบอกว่ามาแบบนี้ครับ มาผิด ตัวเนี้ย เป็นดำมีเมทัลลิก แต่ตัวเนี้ยเป็นดำไม่มีเมทัลลิก ซึ่งตรงรุ่นเลยอ่ะ มันต้องอย่างนี้ เราก็เลยไลน์บอกลูกค้าครับ พี่ครับ มันเป็นอย่างนี้งี้งี้งี้ พี่เขาบอกดำมีเกล็ดมุกก็สวยดี จบดิงั้นไปต่อเลยครับ เรา จะ พี ซี เอส ในคืนนี้เลยนะครับแล้วก็จะลงเซรามิกให้เสร็จภายในคืนนี้เลยนะครับแต่เซรามิกเนี่ยมันจะยังไม่เสร็จหรอกมันจะต้องข้ามวันไปเพราะว่ามันต้องทิ้งระยะห่างครับใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Full Detailing ครับมันจึงต้องทิ้งระยะห่างให้ถึง หกถึงแปด ชั่วโมงครับผม ไม่เป็นไรไม่ติดไม่อะไรใดๆทั้งสิ้นครับผมชอบครับแล้วผมจะบอกว่า <coughs> อะไรที่เป็นงานแบบอย่างเงี้ยคือผมชอบมาก ผมผม ผมจะรู้สึกไม่จำเจนะครับผมจะรู้สึกมีความกระตุ้นนะครับหมวกของ หมวกอะไรที่มันแบบเนี้ยอะไรประมาณเนี้ยทรงประมาณเนี้ยผมชอบมากที่มันมีเนื้อหาประมาณเนี้ยพอเวลาทำจบแล้วมันมันให้มันให้ความรู้สึกมันเราเราว้าวเองผมอะว้าวเองนะครับ มา มาดูนี่ แรมตัวใหม่กับแรมตัวเก่าเห็นได้เลยนะว่ามีสีที่ซีดและใสไม่เท่ากันนะครับ เราจะต้อง ทำการ พี ซี เอส ทั้งรูปนี้ก่อน เสร็จแล้วนะครับประกอบเข้าไป พี ซี เอส เฉพาะตรงแรมอีกทีหนึ่งนะครับปากก็เช่นกันเพราะว่าถ้าเรา ไม่แกะปากมาใต้นี้ไม่ได้ พี ซี เอส ใช่ไหมโอเค พี ซี เอส รอบนึงนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปแล้วก็ พี ซี เอส อีกรอบนึงนะครับ มันละเอียดกว่าเยอะนะครับถึงถึงต้องอยู่ในโปรแกรม Full Detailing ไงมันจะไปมันจะไปโปรแกรมที่น้อยกว่านี้มันไม่ได้อะครับนะครับ ทุกอย่างทุกขั้นตอนนะครับ มันจำเป็นที่จะต้อง calibrate ใหม่ทั้งหมดนะครับเราเคยทำแล้วแหละใบนี้เราเคยทำหลายรอบแล้วแต่มันไม่มีสูตรสำเร็จหรอกครับเพราะว่า เราตั้งใจที่ให้สีสันเขากลับขึ้นมานะครับให้ความใสเขากลับขึ้นมาเราต้องทำยังไงนะครับ calibrate ก็อาจจะเริ่มต้นที่ ศูนย์สี่ศูนย์หก ครับ Uno Protect Uno Pure นะครับหรืออาจจะเป็น Cut Max ครับ ศูนย์สี่ศูนย์หก แล้วก็ Uno Protect Three Step ครับแต่เราไม่รู้ว่าจะยังไงเรายังยังไม่รู้ด้วยว่าเราจะต้องไปถึงขนแกะหรือเปล่าแต่เราเตรียมไว้ก่อนเลยขนแกะวันนี้มีมีตัวหนักมาสามตัวเลยอ่ะมีขนแกะตัวนี้ขนแกะตัวนี้แล้วก็ ฟองน้ำขัดของลูเปสตัวนี้ครับอ่ะ เราเตรียมของหนักมาเลยสำหรับใบนี้แต่ถ้าไปไม่ถึงครับเราก็นี่น้องเขียวเหนียวซับ <laughs> นะครับฝาข้างครับเราก็ พี ซี เอส ให้นะครับโดยเครื่อง iBit Nano นะครับ แอล เอช อาร์ เจ็ดสิบห้า อี นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าขัดสามนิ้วครับจะได้โหเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันเหมาะเนี่ยผมถึงเตรียมมาไงแล้วก็ mini polish ของ Max Shine ครับตามขอบนี้ตามขอบตามเหลี่ยมนี้จะได้ทำทั้งหมดนะครับอ่ะ เอาไง พูดจบยังพูดจบแล้วเริ่มเลยดีกว่าน่าจะสนุกครับผม ร่องนี้มัน เครื่องมือมันเข้ายากมากนะครับ แล้วมันก็อยู่ใกล้กลไกด้วยนะครับ อืม ครับ แต่ก็ ก็ได้แล้วนะครับ ได้แล้ว ได้แล้ว ดูเอาครับผม อาจ้า พี ซี เอส T step มันน้อยไปสำหรับใบนี้ ใบนี้ต้องขึ้นสี่ step เพราะว่าอะไรครับ เรา เราปรับผิวด้วยการ calibrate เป็นตัวตั้งเนาะ การ calibrate ก็คือเนี่ยอามาดูฟองน้ำที่ใช้ ประมาณนี้นะครับ เยินหมด เยินทุกเบอร์ เห็นไหมเห็นไหม เพราะว่า เราเรามาหนักที่ตัวศูนย์เอ่อตัว cut max พอเรามาหนักที่ตัว cut max อะครับ เรารู้เลยว่า ชิ้นงานมีความร้อนเกิดขึ้นนะครับ เราจึงต้องเบรก พอเราเบรกเสร็จปุ๊บ เราไปอย่างนี้เลยครับ ไปที่ ศูนย์สี่ศูนย์หก ไปที่ Uno Protect ก่อนนะครับ แล้วมาจบที่เพียวนะครับ กับฟองน้ำแบบ super soft เหมือนกับเป็นการ เบาๆ ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ใช้เวลาประมาณเกือบสามชั่วโมงครับ แต่ไม่เป็นไรผมไม่ติดนะครับ แต่ผลที่มันได้มันก็คืออย่างนี้ครับ แล้วบางอย่าง บางคำ บางอย่าง ไม่ต้องการความหยาบ เขาต้องการการค่อยค่อยๆทำค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แล้วก็ คำคำนี้ก็ยังสอนผมได้อยู่ตลอดนะครับ เดินช้างานจบไว เดินไวงานจบช้า เพราะตอนแรกเลยผมเดินไวเลย ผมกะเดินเป็น step เลย แล้วผมคิดว่ามันมันใช่แล้วมันง่ายมันไม่ใช่ครับ เพราะว่า airline อะครับ มันจะมีเรื่องของแลกเกอร์ที่ไม่เหมือนกันในปีผลิตนั้นๆ ใช่ไหมครับ มันจึงมีความต่างไง นี่แหละ นี่แหละ มันจึงต้องมีการ calibrate ในทุกๆ ชิ้นงานนะครับ มันไม่มี pattern เดิม pattern เดียวให้ผมทำไม่ใช่เลยครับ แล้วสำหรับใบนี้ผมจะบอกว่าไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไม่ใช่อย่างที่เคยทำแต่ใบนี้จบสวยแน่ เดี๋ยวคุณดูแล้วกันนะครับ คุณดูแล้วกัน คุณคุณดูร่องนี้แล้วกันร่องแซดเนี้ย คุณดูแล้วกันว่ามันเล่นเงาขึ้นมาขนาดไหน คุณดูแล้วกันนะครับ งานทุกงานทุกชิ้นนะครับ ผมตั้งใจทำในทุกๆชิ้นเหมือนกัน แต่บางทีในคลิปวิดีโอบางคลิป ผมไม่ได้ถ่าย ผมไม่ได้ลง ผมไม่ได้ลง detail อย่างนี้ พอดีว่าพรุ่งนี้ครับ มันจะเป็นวันที่ผมหยุดงาน คืนนี้วันนี้ผมเต็มที่กับมันได้นะครับ ในการถ่ายคลิป แต่การลงงานผมลงอย่างนี้แหละ ผมเสียเวลาทำคลิปเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย แต่ให้ทุกคนได้เห็นว่าผมทำอะไรกับเขาไปบ้าง ผมดีครับ รู้สึกดีนะ โอเค four step ครับผม four step จริงๆครับ มา งั้นเดี๋ยวผมต้องทำอย่างนี้นะใบเนี้ย ใบนี้ต้องเช็ด ไอ พี เอ ทั้งใบก่อน เสร็จแล้วติดตั้งอะไหล่เข้าไปก่อนครับ แล้วค่อย coat มันเป็นแบบนี้ เพราะว่าอะไร เพราะเราจะ coat อย่างเงี้ย แล้วชิ้นเนี้ยมันบางๆเงี้ยเนี่ย ให้ดูผ้าเราดิ คือชิ้นเนี้ยอ่ะ อันนี้คือชิ้นเก่าก่อน ชิ้นเนี้ยพอมันบางๆอะครับ เราไปเช็ดมากๆอ่ะ มันให้ตัวอย่างเงี้ย นึกออกไหม อย่างหนึ่งคือกลัวหัก อย่างที่สองคือจะกลัวจะเช็ดไม่สะอาด นี่แหละ ผมเลยต้องประกอบเข้าไปก่อนครับผม มา มาดูกัน ถึงเวลาที่เราจะต้องลงเซรามิกแล้วครับผม มาดู condition เขาก่อนนะครับ เรื่องใสใสมากๆนะครับ four step นะครับ ใบเนี้ย three step มัน มัน three step มันคือต้องหนัก แต่ four step มันคือ เอ่อ เบาๆนะครับ มัน จะบอกยังไงดีอะเออ คือมันเป็นรายละเอียดเนาะที่เราลงงานแต่ละงานเนี่ยมันจะมี การทำที่มีความคล้ายครับแต่ไม่ใช่แบบเดียวกันนะครับ มีการ polish นะครับแล้วก็มีการ coat นะครับ coat เสร็จอินฟราเรดอินฟราเรดรอเซตแล้วก็ส่งกลับอะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็น pattern นั้นคือเป็น pattern หลักแต่ถ้าเป็น ในการทำ detail แต่ละอย่างครับมันไม่เหมือนกันหรอกแต่ละใบนะครับ ตอนนี้ครับ ใสมากนะครับ อ่า อะไหล่ที่เราบอกว่าเราต้องใส่เข้าไปก่อนเนี่ยตัวนี้ใส่เข้าไปแล้วนะครับตัวปากใส่เข้าไปแล้วนะครับขอบยางเราติดกลับไปแล้วนะครับก็ <coughs> โอเคเรียบเนียนดีนะครับตอนนี้ coat ได้เลยแล้วก็ประกอบ โอโซนอีกรอบแล้วส่งกลับนะครับต้องยังไงก็ต้องข้ามวันอยู่แล้วครับในการ coat นะครับต้อง หกถึงแปด ชั่วโมงที่เป็นระยะห่างสำหรับรอบสองกับรอบสามนะครับรอบแรกครับเราก็จะใช้เป็น light ครับรอบสองก็จะเป็น Crystal Serum Light นะครับแล้วก็รอบสามก็เหมือนกันแต่ห่างกันไปเนาะไฟบายสามสิบครับจะอยู่บน visor ครับฝาข้างเรา polish ให้ด้วยนะครับ มันจะติดอยู่หน่อยนึงฝาข้างเนี่ยตรงมุมตรงปลายเนี่ยแหละมันเอาแม่แล้วมันก็มาเป็นรอยอ่าฝั่งนี้ มันก็มาเป็นรอยตรงปลายไม่รู้เห็นหรือเปล่าอ่าเนี่ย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 ถ้าส่องกับไฟคือจะเห็นเห็นไหม มันติดอยู่หน่อยนึงแล้วมันเป็นปลายมันเป็นริมอ่ะซึ่งต่อให้ประกอบติดอยู่กับหมวกมันก็เอาไม่ออกครับเพราะว่า มันมันสุดแล้วมันสุดแล้วจริงๆมันเสี่ยงมากแล้ว เอาออกมาถือกับมือผมกลัวฝาข้างแตกมากเลยนะแล้วก็กลัวฝาข้างบินหนีมากเลยนะ มันหลายเหตุผลครับแบบนี้จะ safe สำหรับลูกค้าได้ดีที่สุดนะครับ ร่องนี้ร่องนี้บอกเลยร่องนี้รู้เรื่องรู้เรื่องร่องนี้มาเดี๋ยวจบแล้วพามาส่องกันอีกทีครับว่ามันเอี่ยมขนาดไหนครับผม จะ พามาชมกระแสงธรรมชาติก่อน มันเงานะมันฉ่ำนะครับแล้วที่สำคัญนะครับใส โปรแกรมนี้นะครับดูความหนากับแสงธรรมชาติก่อนนะครับมันหนาจริงนะครับ พี ซี เอส โฟร์ step นะครับแล้วก็ Ceramic Coat ไปอีกสาม step ครับบอกเลยว่าใบนี้ครับมัน ใช้เวลานานกว่าเพื่อนเขาแต่มัน เอาตรงๆนะเอาตรงๆเลยอ่ะผมว่ามันใสนะครับเขาไม่ได้ต้องการความรุนแรงครับ เขาแค่ ต้องการความละเอียดหลายๆครั้งมากกว่า ชิ้นงานมันจึงออกมาเป็นชิ้นงานที่ไม่ได้บางนะครับเราไม่ได้เน้นบางอยู่แล้วเราเราบอกแล้วว่าเราต้องคีปแลกเกอร์ไว้เยอะๆนะครับหมวกกันน็อกนะครับหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ครับมันจะเงาได้ครับมันต้องมีแลกเกอร์ครับการที่เอาแลกเกอร์ออกมากๆครับมันชั่วพักชั่วคราวครับเดี๋ยวมันก็โทรมเอางี้ดีกว่านะแล้วก็ดูกันดูดูกันระยะยาวครับเรายังเจอกันอีกในโปรแกรมนี้เจอกันอีกสองปีครับนะเดี๋ยวผมประกอบก่อนแล้วเดี๋ยวมาปิดจ็อบกันครับ ปลอกหุ้มของนมแก้มนะครับเนี่ย งานที่เราแก้ไขแล้วก็จะประมาณนี้นะครับอีกยาวๆครับใช้ไปเถอะอีกยาวๆ มา พามาดูนี่ก่อน อะไหล่ที่เปลี่ยนนะครับสำหรับเจ้าใบนี้นะฮะ ก็มีปากมีแรมฝั่งซ้ายนะครับมี Air Wing นะครับขาจับ Air Wing ใส่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ สติกเกอร์ตรงนี้เราแปะให้ใหม่นะครับ มันเป็นการหล่นที่สัมพันธ์กันมากๆก็คือพอเวลามันหล่นแล้วครับลักษณะการพังมันก็โชคดีมากๆที่ไม่ได้พังทั้งหมด กลไกตัวนี้เปิดปิดได้ปกตินะครับตั้งแต่เราใส่นะครับแล้วเราก็ใส่ไอ้ยางเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้ผ้าเทปตัวเนี้ยนะครับมันเป็นยางน้อยๆครับอยู่ตรงเนี้ยนะครับแต่ว่าใบเนี้ยครับมันไม่มีมามันจะมีเป็น เอ่อเทปใสครับเทปใสสองหน้ามาแผ่นนิดเดียวแผ่นแค่นี้นะครับเราก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมเลยเอาให้เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับพอเวลาที่เรากดนะครับมันเป็นสวิตช์เนาะ มันจะมีความกระชับอยู่ใส่ไม่ใส่คือรู้ครับ คนทำจะรู้นะครับ คนทำจะรู้น้ำหนักมือมันจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ ปากที่เปลี่ยนไปนะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ เฟียวฟ้าวนะครับ มา เดี๋ยวผม พาไปดู อ่าฮะอ่าฮะ กับแสงธรรมชาติก่อน มันต้องอย่างนี้สิ อืม เพราะว่า เราก็ พี ซี เอส ไปถึง four step เลยสำหรับเจ้าใบนี้นะครับ สาม step มันไม่ถึง ที่มันไม่ถึงนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากไปถึงความหยาบที่ต้องใช้ขนแกะ นะครับ ผมอยากให้มันหยุดไว้แค่นี้นะครับ มันก็เลย calibrate ที่ตัวของน้ำยาจะดีกว่า calibrate ที่ตัวของฟองน้ำครับ การ calibrate ที่ตัวของฟองน้ำจริงๆแล้วครับ มันเป็นการทำที่สมบูรณ์พอๆกันทุกอย่างมันสามารถทดได้หมด ทีนี้ครับมันขึ้นอยู่กับว่าหน้างานงานนั้นนะครับ มันเป็นยังไง ใบนี้ครับมันมี มันเป็นแบบนี้ที่ผมต้องไป four step เพราะว่า ผมใช้ยาขัดตัว โซแนกทั้งสองตัวแล้ว มันออกครับ แต่มันออกไม่หมด แต่พอเราลงมาที่ Uno Protect เชื่อไหม Uno Protect ทำออกเกือบหมดเลย เราเลยมาจบที่เพียวไง มันจึงกลายเป็น four step ไง เนี่ยครับคำว่า บางอย่างไม่ได้ต้องการความหยาบอะ่ะ มันเป็นแบบนี้แหละนะครับ มันขึ้นอยู่กับหน้างานนั้นๆ มันขึ้นอยู่กับเคสนั้นๆครับ มันบอกไม่ได้นะครับ มันบอกไม่ได้จริงๆนะครับ หมวกนะครับ การใช้งานนะครับ จะเป็นตัวแปรของสภาพนะครับ เราไม่มีการจำกัดว่าคุณห้ามใช้อย่างนั้น คุณห้ามเอาอันนี้เช็ด คุณใช้ไปเลยนะครับ อีกหกเดือนเจอกัน ถ้ามันไม่กลอส ถ้ามันไม่ใสแบบนี้ ผมก็ทำให้ครับ แค่นั้น เอาเป็นว่าคุณส่งหมวกมาครับ หลังจากที่ จบงานกับเราไปอ่ะ หมวกคุณก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ไปอีกสองปี แค่นั้นแหละ ผมผมผมจะพูดว่ามันเป็นวาไรตี้ของทางร้าน ก็ไม่ก็ไม่ใช่วาไรตี้ครับ มันเป็นการดูแลหลังการขายแล้วกัน ก็ตรงๆแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ นะ ตรงเนี้ยมัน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 ไม่ได้เป็นดำจุกจิกนะ มันเป็นดำที่ค่อนข้างถึกเลยแหละ แต่ความถึกของเขาอะครับพอเวลาถ้าจะเข้าเป็นรอยจริงๆ คือต้องเป็นรอยแบบรอยหนักรอยเยอะ รอยหนักรอยเยอะรอยลึกนะครับ แต่มันลึกทั้งหมดเลยอะนี่แหละ นี่แหละ ผมถึงต้องไป four step นะครับ แล้วสังเกตดูนะ งานอะสังเกตดูนะงานจากเราอะ สังเกตดูนะ มันฟุ้งใช่ไหม มีความฟุ้งใช่ไหม เหลี่ยมคมร่องลึกทุกอย่างมันกลับมาหมดใช่ไหม แต่มันไม่บาง สังเกตดูดีๆ งานมันจะไม่บาง หมวกกันน็อกจะเงางามได้อะครับ มันต้องมีแลกเกอร์อยู่ แล้วคุณดูดิ ดูป้านของ มุมของ มันบ่งบอกได้ครับว่าหมวกมันหนา มันมอง มันมองก็เห็น มันมองหนาก็มอง มอง มองมาแล้วมันหนาหรือบางอะ คนเล่นเขารู้ครับ เขามองออกนะครับ แล้วยิ่งถ้าเป็นคนทำด้วยก็ยิ่งรู้เลยครับ มันมองออกครับ อืมคุณดู metallic ที่ ลาย camo โหแม่งจัดมากแม่งจัดจริงนะครับ อ่าดู metallic ตรงธงชาติสหรัฐดูดิ พี่จะเล่นฟุ้ง ฟุ้งกว่าสี เอางั้นเลยเหรอพี่ มันฟุ้งกว่าสีไปแล้วอะเนาะเพราะว่ามัน พี ซี เอส T Step เนาะแล้วอย่างที่บอกครับมันไม่บางครับงานเรามันไม่บางนะครับ ตรงนี้จะมีรอยที่ปิดเปิดชิวหน่อยตรงนี้มัน deep scratch ครับไม่สามารถทำอะไรได้แต่ว่าพอเราเอาเงากบแล้วครับมันมองแทบไม่เห็นหรอกนะครับ อ่ะโอเค งานใหญ่ครับใบนี้งานใหญ่จริงนะครับเราก็ลูกค้าท่านนี้ก็ ซื้อหมวกใบนี้ไปจากเราด้วยนะครับ อืม เราก็อยากทำให้อยากดูแลครับ สบายมากนะครับสำหรับแค่นี้เดี๋ยวขอเช็ดตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวนะสักครู่นะ เหมือนเดิมครับผ้าก็เรียกมันว่าผ้าขนเตี้ยแล้วกันนะครับ ดำมันต้องดำแบบนี้เนาะ ดำมันต้องดำแบบนี้นะครับ อืม มันถึงจะเรียกได้ว่าจบงานนะครับ โอเค งั้นเจ้า Arai Rx เซเว่น วี Nicky Camo ใบนี้ผมปิดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ